สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมหมอแมวในช่อง DOCMAW แบ่งปันครับและในวันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีการติดตั้งฟอนต์เข้าไปใน iPad ของเรา ก่อนที่จะทำตามไปพร้อมกับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราให้ด้วยนะ เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วไปกันเลย อย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือดาวน์โหลดแอปฟอนต์มาก่อนครับนี่ดาวน์โหลดแอปฟอนต์ตัวนี้นะ IFont ตัวเล็กๆพื้นหลังสีออกฟ้าๆเขียวๆตรงนี้นะ โดยเข้าไปที่ App Store พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาครับว่า IFont แบบนี้ จากนั้นก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ IFont ลงมาซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ฟรีนะ นี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน IFont นะซึ่งแอปพลิเคชัน IFont เนี่ยมีเวอร์ชันเสียเงินด้วยถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนแอปของเขาหรือต้องการที่จะใช้ฟังก์ชันเพิ่มเติมที่ทำให้การจัดการฟอนต์ง่ายขึ้นเป็นระเบียบมากขึ้นก็สามารถ ซื้ออุดหนุนเขาได้ในราคา 59 บาท ให้เราเข้ามาที่ Google Chrome หรือ Safari ก็ได้ที่อยู่ในเครื่องนะครับ พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาว่าดาวน์โหลดฟอนต์ภาษาไทย ซึ่งถ้าเราจำชื่อฟอนต์ได้เราก็พิมพ์ชื่อฟอนต์เข้าไปเลยนะครับ นี่ หน้าการค้นหาขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะเข้าไปที่ เว็บไซต์แรกนะครับลายมือ font.com นี่นะ เราก็เข้าไปเลย จากนั้นก็เข้าไปดูนะครับว่ามีฟอนต์อะไรบ้างที่เราอยากจะได้ อันนี้ฟอนต์รัตนพันธ์เหรอเราลองเข้าไปดูซิว่าจะได้หรือเปล่า โอ้สวยงามเหมือนกันเนาะ เอาละครับถ้าถูกใจฟอนต์ไหนก็คลิกเข้าไปที่ดาวน์โหลดเลยครับเพื่อนๆครับ คลิกเข้าไป คุณต้องการดาวน์โหลด SOV รัชพันธ์2498 zip หรือไม่ดาวน์โหลดครับคลิกเข้าไป ฟึบ เมื่อได้ฟอนต์ที่ต้องการแล้วนะครับให้เราย่อหน้าต่างลงมาครับแล้วไปที่ นี่ครับ ตัวนี้ แอปไฟล์ เข้ามาที่แอปไฟล์จากนั้นไปที่ iCloud Drive ครับนี่ เมื่อมาที่ iCloud Drive ปุ๊บมาดูที่รายการดาวน์โหลดครับนี่ นี่นะครับเห็นไหมครับ SOV รัฐพันธ์2498 zip ถูกดาวน์โหลดมาแล้วอยู่ใน iCloud ขั้นตอนแรกให้เราทำการแตก zip ไฟล์ก่อนครับ ปึ๊บ แตก zip ไฟล์เรียบร้อยนี่นะครับนี่คือฟอนต์ ที่กำลัง แตกตัวออกมาแล้วเราก็ได้ฟอนต์แล้วนะครับ จากนั้นให้เรากลับไปที่แอปพลิเคชัน IFont ครับ มาที่คำว่า Installer จากนั้นไปที่คำว่า Import Import นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ iCloud Drive ของเรา ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอก็ให้เข้าไปในนี่นะ ตำแหน่ง iCloud แล้วก็มาที่รายการดาวน์โหลด แล้วก็มาที่นี่ครับ SOV ตรงนี้เห็นไหม เมื่อเจอฟอนต์ที่ใช่แล้วก็คลิกถูกเข้าไป มันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ เห็นนี่ไหมครับ นี่คือฟอนต์ที่เราเพิ่งติดตั้งไปนะเห็นไหม ทีนี้เราจะมาทำการติดตั้งฟอนต์กันครับ เราต้องการจะติดตั้งฟอนต์ไหนแล้วก็คลิกไปทีละอันนะ แต่ผมต้องการติดตั้งทั้งหมด ผมก็จะเลือก select ไปเลยนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ นี่นะ จากนั้นก็มาที่นี่เลยครับ install ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาบอกเรา แบบนี้ ถ้ามันมีฟอนต์ไหนที่มันซ้ำกันนะครับ มันก็จะขึ้นเตือนเรานะ ซึ่งผมเคยติดตั้งไปหลายรอบแล้ว มันก็จะขึ้นประมาณนี้แหละ โอเค ทีนี้ก็คลิกเข้าว่า done ครับ ปั๊บ มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะ คำว่า Profile Setup ให้เราก็ แล้วเราก็ next ไปครับ next มันจะถามเราแบบนี้ให้เราอนุญาตครับ ปั๊บ มันจะบอกว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์เสร็จแล้วตรวจสอบโปรไฟล์ในแอปตั้งค่าของคุณ หากต้องการติดตั้งโปรไฟล์ เราก็ปิดไป นี่นะครับ จากนั้นก็ย่อหน้าต่างลงมาแล้วไปที่ตั้งค่าครับเพื่อนๆ นี่ตั้งค่า จะมีคำว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วเด้งขึ้นมาทางด้านนี้ ให้เราเลือกครับ มันจะถามเรานะติดตั้งโปรไฟล์ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด นี่เป็นรายชื่อฟอนต์นะ แล้วก็มีคำว่าฟอนต์ตรงนี้ เราก็ติดตั้งเลย จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ให้เรียบร้อย ก็ให้เราคลิกติดตั้ง ติดตั้ง ปึ๊บ จากนั้นก็เสร็จสิ้นครับ เรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็สามารถติดตั้งฟอนต์ลงใน iPad ของเราได้แล้ว เราลองไปทดสอบกันหน่อยนะ เข้าไปที่ Good Note แล้วกัน ผมใช้ Good Note อยู่ นี่คือ โอ้โห เราติดตั้งตัวซ้อนนะครับ นี่เข้าไป ดูซิ นี่ไทยสารบัญ PSK เด้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ SOV เมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าอยู่ตรงไหน ขึ้นมาหรือเปล่า นี่ครับ SOV อยู่นี่ครับ เลือกเลยนะ เราจะมาลองพิมพ์ดูก่อนไหม นี่กล่องข้อความ โอ้โห ดูพิมพ์นะครับผม หมอแมวแบ่งปัน โอ้โห ลองเปลี่ยนฟอนต์ใหม่ไหมครับ เปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์อื่นเอาไทยสารบัญ PSK แล้วกัน หมอแมวแบ่งปัน นี่ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะติดตั้งฟอนต์เข้าไปใน iPad ของเราได้แล้วครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย สำหรับวันนี้หมอแมวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ